ครับสวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกันอีกแล้วครับก้อนคำอิสานบ้านแมดมื้อนี้วันที่สิบหกตุลาคมหกมื้อนี้ผมก็สิมาอยู่พี่ละครับทางเข้าบ้านบุ้งค้าพี่ละครับมาเล่นน้ำอยู่พี่ละครับทางเข้าพี่ครับ คือยังเป็นตาเย็นเป็นตาสบายดีครับพุ่นละครับแม่น้ำชีไหลลงมาอย่างแรงๆอยู่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิหมุนกล้องให้เบิ่งเด้อครับนี่นะครับเบิ่งไปเลยครับพูนครับนี่นะครับแม่น้ำครับ ตอนนี้น้ำก็กำลังสิลดลงครับพี่น้องครับ ก็ถือว่าดีครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะเห็นครับพูนวันที่สิบห้าสิบหกน้ำยังไหลแรงอยู่ครับ ตอนนะตอนนี้ก็ น้ำก็อยู่คงที่อยู่ครับเดี๋ยวกำลังสิลดครับคิดว่าสิลดประมาณสิบเจ็ด สิบเจ็ดนานาสิลดครับพี่น้องครับ นี่นะครับ ครับอย่าลืมกดติดตามเลยกดแชร์กดนี้ก่อนคำอิสานแม่จะเด้อครับพี่น้องครับ วันนี้ก็มาเรียนอยู่พี่ละครับทางเขาบ้านปากบุ้งพี่ละครับพี่น้องครับ วันที่สิบหกครับ คิดว่ามื้ออื่นก็ลดครับวันที่สิบเจ็ดครับ ก็ นี่แหละครับก็ พาไปเบื้องน้ำครับปีนี้ครับปีหกหกครับเดือนตุลาครับน้ำมันมาซาจังน้อยครับไม่คิดว่าที่น้ำสิท่วมครับหน่วยงานใดสิมาแจกน้ำแจกอาหารแห้งก็มาครับ ผู้มีใจบุญศรัทธาก็มาแจกน้ำแจกอาหารแห้งก็ได้ครับสำหรับผู้ใจบุญสิมาแจกก็มาได้ครับว่าเป็นหยังครับผู้มีผู้ว่าครับนี่นะครับผู้ใดมีอันจะเหลือกินครับก็มาแจกได้ครับว่าเป็นหยังครับนี่นะครับ ซอยเหลือกันครับคนไทยเฮาครับ คือจังพี่บินครับเอาตัวอย่างพี่บินมาลือฤทธิ์ครับพี่น้องครับ คนไทยเฮาซอยเหลือกันครับนี่นะครับ ครับก็เสร็จแล้วนะครับนี่นะครับเรือพ่อได้พายเข้าทางบ้านครับขนของเข้าไปครับ พ่อได้ใส่ของเข้าพายเรือเข้าไปครับครับอย่าลืมเด้อครับพี่น้องครับผู้ใดสิมาบริจาคของอาหารแห้งเพิ่นก็มาได้ครับทุกมื้อทุกเวลาล่ะครับเพราะว่าน้ำเพิ่นอีกหลายเดือนอยู่ครับจังสิลดลง สองสาม เดือนพุ่นล่ะครับไปก่อนครับบ๊ายบายครับ